สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้มาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณกันครับในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ วันนี้จะขึ้นเรื่องของศิลปินนะครับ ก็จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หนึ่ง เขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยใช้บล็อกคำสั่ง สอง เรียงลำดับขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมได้ถูกต้อง สาม ตรวจสอบเงื่อนไขของคำสั่งได้ถูกต้องนะครับ ก็เว็บไซต์ที่เราใช้เรียนนะครับก็คือเว็บไซต์ code dot org นะครับ สำหรับนักเรียนที่เข้ามาติดตามใช้งานสื่อตัวนี้นะครับ คือเดิมเนี่ยใช้ทำในกระดาษหรือว่าสมุดนะครับ แล้วอยากใช้ตัวเว็บไซต์ตัวนี้ทำงานนะครับ สามารถเข้าใช้งานได้เดี๋ยวครูทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็เวลาเข้ามาแล้ว ให้สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าคอร์สสามนะครับ นี่นะครับของเราเป็นนักเรียนชั้นป สาม นะครับ ก็เดี๋ยวครูชลิตแนะนำวิธีการเข้าใช้งานให้นะครับ ก็เหมือนเดิม เราอยู่ที่หน้าจอไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์แท็บเล็ต iPad นะครับ อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยสามารถเข้าได้หมดนะครับเหมือนกัน ก็ตอนนี้ครูใช้ Google Chrome นะครับ ตัวนี้เข้าเข้ามาแล้ว เราก็กดไปที่ที่อยู่เว็บไซต์ด้านบน หรือเรา search ด้านล่างตรง Google ก็ได้นะครับ นี่ครูชลิตใช้พิมพ์ตรงที่อยู่เว็บไซต์นะครับ c o d e จุด o r g นะครับ code dot org นะครับ อันนี้มีประวัติที่ครูเคยเข้าใช้งานไว้แบบนี้นะครับ ก็เรากดปุ่ม enter ไปนะครับ เสร็จแล้วเลื่อน scroll down ลงมานะครับ ก็จะพบเมนูที่มีชื่อว่านักเรียนนะครับ เลือกมานะครับ แล้วก็เลื่อน scroll down ลงมานะครับ แบบนี้จะมีคอร์สหนึ่งคอร์สสองคอร์สสามของเราเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามเนี่ยเราเข้าไปที่คอร์สสามบทเรียนที่สามแล้วนะครับ ในเรื่องของ ศิลปินนะครับนี่นะครับแบบนี้ในครั้งที่แล้วเนี่ยครูได้อธิบายไว้ให้ส่วนหนึ่งนะครับ อธิบายถึงเรื่องของมุมไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ครั้งนี้จะมาอธิบายให้ใหม่ เพราะว่ามีนักเรียนหลายคนเริ่มสนใจใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีในการเรียนนะครับ ก็ในวันนี้จะสอนในกิจกรรมแรกนะครับ คลิกเข้ามากิจกรรมที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องของศิลปิน พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราจะพบวิดีโอแนะนำขึ้นมาแบบนี้นะครับ บนหน้าจอเรากดปุ่มปิดก็ได้ หรือจะกดเล่นวิดีโอก็ได้นะครับ แต่ว่าพอกดเล่นแล้วเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราลองดูแต่ว่าก็จะเป็น มีวิดีโอแนะนำให้เรานะครับ แต่เดี๋ยวครูชลิตอธิบายให้นะครับ ทีนี้พอเข้ามานะครับ เราก็จะพบโจทย์นะครับ ก็ แนะนำสำหรับสมาชิกใหม่ก่อนนะครับ ก็คือด้านบนนะครับ จะมีบอกชื่อบทเรียนแล้วก็มีกิจกรรมนะครับ ตรงนี้กิจกรรมที่หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ ส่วนด้านข้าง เดี๋ยวครูกดตกลงไปก่อนนะครับ ด้านข้างแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโจทย์ ในส่วนทางนี้นะครับ แล้วก็ กล่องเครื่องมือเนี่ยก็จะเป็นบอกคำสั่งให้เราใช้นะครับ ตรงกลาง ก็จะมีพื้นที่ทำงาน แล้วก็จะมี ในส่วนของการกำหนดโจทย์ตรงนี้สำคัญนะครับ ก็คือโจทย์เนี่ยจะให้เราใช้ได้เพียงแปดบอกคำสั่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาลากมาวาง มาใช้เนี่ยนะครับ เราไม่สามารถลากเกินได้ คือถ้าลากเกินเนี่ยเราทำภารกิจผ่าน แต่ว่า สี ที่ได้จากบนการผ่านกิจกรรมตรงนี้นะครับ จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ จะทำให้เรารู้ว่าเราทำกิจกรรมสำเร็จแต่ ทำภารกิจเกินที่โจทย์กำหนด ทีนี้ครูมา อธิบายวิธีการใช้งาน โปรแกรม ในการสอนเรื่องศิลปินนะครับ ดูโจทย์ก่อน ตอนนี้นะครับ อันนี้คือศิลปินนะครับ โจทย์บอกว่าช่วยฉันวาดภาพกล่องของฉันให้เสร็จ แต่ละด้านนะครับ แต่ละด้านมีความยาว สามร้อย พิกเซลนะครับ สามร้อย พิกเซล เรามาดูคำนี้นะครับ คำว่าพิกเซลเนี่ยเราไม่รู้จักใช่ไหมครับ ทีนี้ครูจะอธิบายให้ฟังว่าปกติเนี่ยสมมติว่านักเรียนเนี่ยรู้จักหน่วยเป็นเซนติเมตรใช่ไหมครับ ความยาวเนี่ย ก็จะมีเซนติเมตร เมตรแบบนี้นะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .สาม นะครับ แต่อันนี้เป็นหน่วยของบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นพิกเซล ความยาว สามร้อย พิกเซลเนี่ยเวลาหน้าจอแสดงผล ดูนะครับ แต่ละด้านมีความยาว สามร้อย ครูชลิตก็ลากเส้นมาปึ๊บแบบนี้นะครับ อันนี้คือด้านที่หนึ่งนะครับ ด้านนี้ โจทย์บอกว่าให้มีความยาว สามร้อย พิกเซล แสดงว่าการที่ศิลปินเนี่ย เริ่มวาดไปจากจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ มีความยาว สามร้อย พิกเซล พิกเซลก็คือจุดแต่ละจุดบนหน้าจอนะครับ พิกเซลก็คือจุดบนหน้าจอของคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ศิลปินเนี่ย หันหน้ามาทางด้านล่างแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้คำสั่งไปข้างหน้าหนึ่งครั้งนะครับไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง ไปข้างหน้าหนึ่งครั้งเนี่ย มันได้หนึ่งร้อยพิกเซลโจทย์บอกว่าแต่ละด้านนะครับ แต่ละด้านมีความยาวสามร้อย ครูก็ ครูอธิบายก่อนว่ามันสามารถทำได้สองวิธีนะครับวิธีแรกเนี่ยเราไม่แก้ไขตัวเลขเลยเราลากมาหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามคำสั่งแบบนี้นะครับทีนี้มาลองดูกดปุ่มเริ่ม มองทันไหมครับกดปุ่มเริ่มแล้ว สามารถวาดภาพเนี่ยมาถึงจุด สุดท้ายของด้านที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับก็คือได้ความยาวสามร้อยพิกเซลเรียบร้อย นะครับ ทีนี้ครูไปตั้งค่าใหม่ก่อนส่วนวิธีที่สองนะครับเราใช้คำสั่งเดียวเมื่อกี้เราลากไปสามคำสั่งนะครับมันเปลืองใช่ไหมครับเราลากครั้งเดียวเสร็จแล้วเราแก้ไขตัวเลขเราคลิกไปที่ตรงหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับแล้วเราสามารถพิมพ์ใหม่ก็ได้หรือแก้ตรงเลขหนึ่งนี้ก็ได้แบบนี้นะครับครูก็ลบเปลี่ยนเป็นเลขสาม Enter ไปนะครับ ทีนี้มากดปุ่มเริ่มนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ใช้เพียงคำสั่งเดียวสามารถ วาดภาพที่มีความยาวเส้นตรงเนี่ยสามร้อยพิกเซลได้แล้วนะครับต่อมาเราต้องหมุนตัวใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาดูว่า เราเนี่ยจะหันซ้ายหรือว่าหันขวานะครับ ตอนนี้เราดูแล้วเราต้องหันขวามือนะครับเราก็ใช้คำสั่งหันขวา อ่าทีนี้ตรงหันขวานะครับก็จะมีเลข เก้าสิบ แล้วมีคำว่าองศานะครับ ในครั้งแรกเนี่ย มันเป็นคำว่าสามร้อยพิกเซลแบบนี้ นะครับครั้งนี้มันเป็นเก้าสิบองศานะครับองศาก็เป็นหน่วยเหมือนกันนะครับเป็นมุมนะครับเป็นมุมทีนี้มาดู หันขวาไปเก้าสิบนักเรียนดูนะครับครูชลิตคลิกที่เลขเก้าสิบคราวนี้เราไม่ต้องพิมพ์ก็ได้เราสามารถหมุนได้แบบนี้หันขวาเนี่ยคือหมุนทางนี้นะครับถ้าหันซ้ายก็คือหมุนย้อนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้ทีนี้เราหันขวา มุมเนี่ยถ้าหันขวาก็คือจะเลือกมุมสมมติว่าครูชลิตหันขวาไปสี่สิบ สี่สิบห้าแล้วกัน แบบนี้นะครับ ก็คือจุดเริ่มต้นแล้วหันไปสี่สิบห้ามุมมันจะได้มุมแหลมๆแบบนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บเรามาดูนะครับ จุดเริ่มต้นถ้าเกิดเราเดินตรงธรรมดาเขาเรียกว่าศูนย์องศาทีนี้พอครูหันสี่สิบห้าเมื่อกี้ในรูปเนี่ยมันอยู่มุมแบบนี้ใช่ไหมครับมันอยู่มุมแบบนี้แสดงว่าเดี๋ยวศิลปินเนี่ยจะต้องหันหน้ามาทางนี้นะครับ ต่อมาครูลองสั่งไปข้างหน้าก่อนหนึ่งครั้งไม่เปลี่ยนตัวเลขนะครับ ดูให้ดีนะครับ ครูไปที่ตั้งค่าใหม่ แล้วจะมีปุ่มเริ่มขึ้นมา เดี๋ยวครูปรับความเร็วเนี่ยครับ ตรงนี้จะมีรูปเต่ากับกระต่ายอยู่นะครับ ก็เลื่อนปรับความเร็วลงมาแบบนี้นะครับ อ่าแล้วครูกดปุ่มเริ่ม อ่านักเรียนเห็นไหมครับ อย่างที่ครูอธิบายไปแล้วว่า ถ้าเกิดจุดเริ่มต้นเนี่ยที่ศูนย์เนี่ยก็คือจะเดินตรงมาทางนี้เขาเรียกว่าศูนย์องศา เรียกว่าเดินตรงมาเลย แต่ปรากฏว่าเราต้องการให้หมุนขวา สี่สิบห้า ก็จะเป็นตามตัวเลขที่เรากำหนดไว้ แล้วก็เคลื่อนที่มา หนึ่งร้อย แบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้ครูอธิบายเรื่องมุมต่อนะครับ สมมติว่าเราปรับเพิ่มเมื่อกี้มันเลี้ยวผิด เราต้องการให้ไปตามเส้นสีเทา เราปรับมาที่ เก้าสิบ นะครับ ปรับที่ เก้าสิบ อ่ะทีนี้ลองมาลองดูนะครับ ไปที่ตั้งค่าใหม่ แล้วครูกดปุ่มเริ่ม อ่ะ นักเรียนดูนะครับ ตอนนี้ คำสั่งแรกเราสั่ง ไปข้างหน้า สามร้อย ใช่ไหมครับ สามร้อย พิกเซล คำสั่งที่สองเราสั่งหมุนตัวนะครับ หันขวา เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับ พอหันขวาเสร็จแล้ว เราก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้า หนึ่งร้อย นี่นะครับ หนึ่งร้อย เลยได้แค่นี้นะครับ หนึ่งร้อย พิกเซล บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ นะครับ ก็เหมือนเดิม เราต้องการจะให้เคลื่อนที่ไปจนสุดด้านที่สอง ก็ต้องเคลื่อนที่ไปอีก สามร้อย ใช่ไหมครับ ครูก็ใส่เลข สามร้อย เข้าไปแบบนี้นะครับ แบบนี้ ต่อมานะครับ ครูก็ ใช้คำสั่ง กดที่หันขวา เก้าสิบ เหมือนเดิม คือถ้านักเรียนไม่เข้าใจเรื่องมุมเนี่ยนะครับ ถ้าใช้เว็บไซต์ โค้ด ดอท ออร์ก เนี่ย นักเรียนสามารถหมุนเลือกได้เลย แต่ตอนนี้ในรูปแรกเนี่ย ก็จะเป็นมุมเดียวกันหมดเลย ก็คืออยู่ที่ เก้าสิบ องศา ทุกมุมเท่ากันเห็นไหมครับ เป็น เป็นฉากแบบนี้ เห็นไหมครับ เป็นเส้นแบบนี้ ก็คือ เดินตรงมาหมุนตัว เก้าสิบ เดินตรงมาหมุนตัว เก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวครู อธิบายแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็คือ พอตรงมาเนี่ย เราหมุน เก้าสิบ ก็คือจะได้มุมแบบนี้ตรงนี้นะครับ ก็คือได้เส้นนี้ นี่แบบนี้นะครับ เรียกว่าหมุน เก้าสิบ ตอนที่เราเลือกนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นมุมเดียวกัน มุมฉากแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วครั้งนี้จะมี การบ้านสำหรับคนที่ทำใน มือถือนะครับ หรือว่าใช้เว็บไซต์ โค้ด ดอท ออร์ก ในการทำงานนะครับ ก็คือ เดี๋ยวครูจะให้ทำข้อนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งด้วยตนเองนะครับ ด้วยตนเองทำสำเร็จแล้วมันก็จะได้สีเขียวเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ว่าผ่านกิจกรรม ก็ในครั้งนี้เดี๋ยวครูให้นักเรียนที่ทำด้วยเว็บไซต์ โค้ด ดอท ออร์ก นะครับทำไปก่อนหนึ่งกิจกรรมนะครับ แล้วก็สำหรับนักเรียนที่ทำในกระดาษนะครับ ครูก็จะมี งานให้หนึ่งชิ้นเหมือนกันแบบนี้นะครับ โจทย์เนี่ยบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำสั่งเพื่อวาดภาพสี่เหลี่ยมนะครับ ตามทิศทางของลูกศรนะครับครูก็วงเล็บเอาไว้ให้นะครับ ลูกศรหนึ่งอันมีความยาวเท่ากับหนึ่งร้อยพิกเซลนะครับ โดยใช้บล็อกคำสั่งที่กำหนดให้ จุดเริ่มต้นครั้งนี้นะครับของนักเรียนที่ทำในกระดาษเนี่ยครูชวลิตเนี่ย ให้จุดเริ่มต้นอยู่ตรงดินสอนะครับ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงดินสออ่าแล้วเคลื่อนที่ตามทิศทางของลูกศรนะครับ แบบนี้ ต่อมานะครับ คำสั่งที่ใช้นะครับคำสั่งแรกก็คือไปข้างหน้านะครับ แล้วครูทำจุดเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็มีหน่วยเป็นพิกเซลนะครับ เหมือนที่ ครูอธิบายไว้ในเว็บไซต์ โค้ด ดอท ออร์ก นะครับ คำสั่งที่สองคำสั่งหันซ้ายนะครับคำสั่งหันซ้าย ก็จะมีจุดเหมือนเดิมให้เติมตัวเลขนะครับ ใส่องศาเข้าไป ต่อมาคำสั่งที่สามหันขวาเหมือนกันก็เติมองศาเข้าไป แล้วใน ใบงานเนี่ยจะมี คำสั่งเริ่มต้นไว้ให้หนึ่งคำสั่งนะครับนักเรียนดูแบบนี้ ตัวบอกคำสั่งเนี่ยนะครับ มันจะมีรูปแบบนี้เห็นไหมครับ วาดบอกคำสั่งมาแล้วนะคือถูกแล้วนะครับ ก็คือเราต้องวาดบอกคำสั่งแล้วก็เขียนข้อความด้วยนะครับทำสองอย่าง แต่ว่านักเรียนที่เพิ่งเข้ามาตามงานเนี่ยบางคนเนี่ยก็จะ ใช้การเขียนคำสั่งอย่างเดียว มีแต่ข้อความนะครับ ไม่ได้วาดบอกคำสั่ง ในครั้งนี้นะครับครูจะให้วาดบอกคำสั่งไปด้วยนะครับ ทีนี้ อธิบายนิดนึงครูบอกว่าลูกศรหนึ่งอันมีความยาวหนึ่งร้อยพิกเซลนะครับ ตอนนี้บนใบงานครูชวลิตด้านนี้นะครับหนึ่งอัน ก็คือหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ อันที่สองก็อีกหนึ่งร้อย อ่ะครูยกตัวอย่างไว้ให้แค่นี้นะครับสำหรับนักเรียนที่ทำด้วยอุปกรณ์เทคโนโลยี แล้วก็ นักเรียนที่ทำในกระดาษก็มีหนึ่งข้อเหมือนกันนะครับ สามารถเลือกทำว่าจะทำในกระดาษหรือในอุปกรณ์เทคโนโลยีก็ได้ โจทย์สามารถปริ้นออกมาได้ แต่จริงๆแล้วครูอยากให้เขียนนะครับ ให้ฝึกเขียนเพราะว่ามันจะได้เป็นการฝึกวาดบอกคำสั่งด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มีสามบอกคำสั่ง แล้วก็จะมีคำสั่งเริ่มต้นให้ แต่ถ้าบางบ้านเนี่ยปริ้นโจทย์มาให้นะครับ แล้วเวลาตอบเนี่ยนะครับ จะทำให้นักเรียนเนี่ย ไม่ได้วาดตัว บล็อกคำสั่ง เพราะว่าเขาจะตอบโดยที่เขียนคำสั่งมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเรา เขียนโจทย์เอง แล้วก็วาดบล็อกคำสั่งเองเนี่ยครับ พอเวลาตอบเนี่ยเราก็จะทำตอบบล็อกคำสั่งได้ถูกนะครับ อย่าลืมเน้นเรื่องของการวาดบล็อกคำสั่ง กรณีที่ทำในกระดาษนะครับ ก็สัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ